เอาจริงๆนะการเป็นแม่ เลี้ยงเดี่ยวอ่ะ มันไม่ได้ง่ายกับการที่คุณมานั่งเขียนหนังสือ เพราะว่าการเป็นแม่ที่ใช้ชีวิตจริงๆอ่ะมันยากกว่าการที่เราจะมานั่งแล้วเปิดหนังสือแล้วเขียนเป็นตัวอักษรสวยๆ
กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาโซเชียลเสียงแตกค่ะเมื่อคลิปสั้นๆเพียง2นาทีของแม่โบว์แวนด้าภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับอย่างปอทฤษฎีซึ่งหลังจากที่คุณปอนั้นเสียชีวิตแม่โบได้กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แข็งแกร่งและต้องดูแลน้องมะลิและลูกชายคนโตอย่างน้องออโต้เรียกว่าเป็นไอดอลของคุณแม่หลายๆคนเลยทีเดียวโดยเรื่องนี้ค่ะมาจากที่สอนลูกชายให้พูดครับครับกับคุณตาเพื่อลดการประทะแต่กลับถูกนักวิชาการหยิบไปวิจารณ์เชิงทฤษฎีจนกลายเป็นดราม่าลามไปถึงเรื่องการให้เกียรติความเป็นแม่โดยในไลฟ์สดนี้ค่ะได้เล่าว่าถ้าวันไหนคุณตาพูดอะไรไม่เข้าหูให้พูดครับครับไปก่อนอย่าเพิ่งเถียงเหตุผลคือเพื่อรักษาบรรยากาศภายในบ้านเพราะคุณตานั้นเหนื่อยและช่วยเลี้ยงดูเรามานานแต่จุดสำคัญคือแม่โบย้ำว่าครับนั้นไม่ใช่ยอมทำตามทุกอย่างแต่ให้รับฟังไว้ก่อนส่วนจะทำหรือไม่ทำนั้นลูกจะต้องพิจารณาและรับผิดชอบกับผลที่ตามมาให้ได้
ถามว่าเรื่องครับครับครับเจรันแต่รู้ไหมว่าหลังบ้านอ่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น หลังบ้านเขาก็รับผิดชอบอะไรในหลายๆอย่างของเขาแต่ถามว่าเราต้องมาไล่หมดทุกอย่างไหมหรืออาจจะเป็นแม่โบเองที่พลาด มาเล่าเรื่องครับไม่ครับครับไม่ครับให้ฟังแล้วคนที่มาวิจารณ์ที่เป็นนักวิชาการก็ไล่ยาวเป็นแบบสองหน้ากระดาษบางครั้งชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับการที่เรานั่งเขียนหนังสือหรอกนะคะ
พอคลิปนี้เป็นไวรัลค่ะในวันที่ 26 ธันวาคม 2518 นักวิชาการด้านเด็กก็ออกมาวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาว่าการสอนให้พูดครับค่ะไปก่อนเพื่อเอาตัวรอดนั้นอาจทำให้เด็กโตมามองว่าคำพูดไม่ต้องตรงกับการกระทำก็ได้และกังวลว่าเด็กจะขาดความรู้สึกความเป็นเจ้าของในการตัดสินใจและโตไปอาจเป็นผู้ใหญ่ประเภทรับปากลอยๆแต่ไม่ทำเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งโดยชาวเน็ตคอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่งบางคนเห็นด้วยกับนักวิชาการและอีกฝั่งมองว่าเป็นการตัดสินแม่โบจากคลิปสั้นๆล่าสุดวันที่ 27 ธันวาคม 2518 แม่โบไม่อยู่นิ่งเฉยได้ออกมาไลฟ์โต้กลับด้วยประโยคจี๊ดที่ว่าการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นไม่ได้ง่ายเหมือนนั่งเขียนหนังสือและชีวิตจริงไม่ใช่ตำราแต่ละบ้านมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันจะเอาทฤษฎีข้อ 1-10 มากดทับทุกบ้านไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนการให้นมลูกจะมานั่งกลางตำราดูองศาเป๊ะๆตลอดเวลาก็ไม่ได้ถ้าลูกนั้นไม่ถนัดและคนวิจารณ์เห็นแค่คำว่าครับแต่ไม่เห็นว่าหลังบ้านนั้นแม่สอนเรื่องความรับผิดชอบยังไงและไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกเห็นทุกขั้นตอนแม่โบทิ้งท้ายอีกว่ามารยาทคนมีความรู้ความรู้น่ะมีได้แต่ก่อนที่จะหยิบเคสครอบครัวคนอื่นไปสอนคนทั้งประเทศควรให้เกียรติกันบ้างแม่โบยืนยันว่าไม่ได้โทษคนตัดคลิปเพราะรู้ว่าทำด้วยความรักแต่ตำหนิคนที่เอาคลิปนั้นไปตีความเชิงลบพร้อมบอกแฟนๆอีกว่าตัดต่อไปเลยลูกขอให้ทำด้วยพลังบวกต่อไปเรื่องนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างหลักการในกระดาษและการปรับใช้ในชีวิตจริง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ